สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับหนึ่งนะครับดราม่าล่าสุดก็คือการชุมนุมเมื่อวานนะครับ แม้ว่าแกนนำหลายๆคนจะถูกจับนะฮะ แต่คุณไม้ระยองเขาเขายังเป็นเขายังไม่โดนนะฮะเขาก็เลยอาจจะเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นอเมริกามันก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่ารับรู้ความผิดหวังเรื่องของ Stimulus Package ไปเยอะมากๆแล้ว แล้วมันเริ่มเด้ง เดี๋ยวเรื่องนี้เราจะไปคุยกัน เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะพักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปคุย แต่ว่ากลับมาที่เรื่องม็อบเนี่ย มันกระทบกับตลาดหุ้นเอาจริงๆนะ เมื่อวานมัน คือเราจะไปบอกว่าทั้ง ยี่สิบ จุดมันเป็นตลาดหุ้นไม่ได้ มันเป็นม็อบไม่ได้นะฮะ ม็อบผมว่าแค่ช่วงเปิดช่วงเช้าอ่ะ แล้วช่วงบ่ายส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเปิดมาแล้วติดลบเลยใช่ป่ะ ลบสิบเจ็ด ลบสิบแปด มันมาจาก panic ที่ยุโรปมันติดลบเยอะนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมก็ยังไม่ได้มีความกังวลใดๆกับม็อบนะ ถ้าที่ดูจากภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเออ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เขาก็มาเรียกร้องในสิ่งที่เขาอยากจะเรียกร้องอ่ะนะครับ อ่ะ ถัดมาแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยถัดมาคือว่า แล้ว อะไรมันจะเกิดขึ้นในแง่การเมืองข้างหน้า ผมมองว่า การเมืองจะมีเซอร์ไพรส์ ผมยังยืนยันนะ การเมืองจะมีเซอร์ไพรส์ ผมว่ามันจะไม่ได้ไปถึงจุดที่ต้องรัฐประหารนะครับ เพราะว่าถ้าเพราะถ้าถ้าถ้ารัฐประหารนี่คือหาเรื่องนะครับ หาเรื่องให้เกมมันจบไวนะครับ ผมพูดจริงๆ ถ้ารัฐประหารปุ๊บนะ เกมมันจะเปลี่ยนไวมาก ดังนั้นเกมแบบนี้คือต้องยื้อนะครับ ยื้อแล้วให้ฝ่ายม็อบเนี่ยอ่อนแรงนะครับ จะทำยังไงที่ยื้อแล้วให้ฝ่ายม็อบอ่อนแรงก็คือต้องทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาให้ได้นะครับ เศรษฐกิจดีขึ้นมาปากท้องเมื่อปากท้องของทุกคนอิ่ม ทุกคนจะทุกคนจะพยายามหลีกเลี่ยงให้ตัวเองหิวนะฮะ แต่ทุกวันนี้เผอิญทุกคนหิวไง <laughs> เลยเลยแล้วก็มีความกังวลต่ออนาคตนะฮะเขาก็เลยออกมาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แล้วจะทำยังไงอ่ะ ภายใต้รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นถึงประสิทธิภาพใช่ป่ะ มันก็ต้องมาถึงจุดที่จะทำให้มันเกิดการเซอร์ไพรส์ทางด้านการเมืองนะครับ ผมเชื่อว่ามันมีสิทธิ์นะครับที่เกมการเมืองมันจะเปลี่ยนโฉมในปีหน้านะครับ เอ่อ มันคงไม่ถึงขนาดเป็นรัฐประหาร แล้วก็ยังไม่นำไปนำไปสู่เรื่องการยุบสภาและเรื่องตั้งใหม่ มันจะเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์อ่ะนะครับ อาจจะมีเรื่องการพรรคใหญ่ รวมตัวกันนะ แล้วก็ จัดตั้งรัฐบาลนะครับ แล้วก็เลือกตัวนายกรัฐมนตรีใหม่นะครับ นายกรัฐมนตรีคนใหม่อาจจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เรามากๆนะครับเรียกได้ว่าแจ่มว้าวนะครับ แล้วก็มีความคาดหวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับ ตามเกมแล้วควรต้องเป็นรูปแบบนั้นนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นปีหน้านะครับ ดังนั้นณปัจจุบันก็อดทนกับมันหน่อยครับ ผมมองว่า เซ็ต Index ในตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ โดนกดดันนู่นนั่นนี่ใช่ไหมแต่ถ้าเชื่อว่าปีหน้ามันจะมีเซอร์ไพรส์เนี่ยมันก็น่าเก็บนะครับคือเวลาอ่านอ่านเวลาอ่านอะไรพวกนี้อย่าเพิ่งไปอ่านว่าเฮ้ยแย่แล้วจะแย่แย่แย่อ่านแล้วก็ต้องดูว่ามันจะมีจุดจิ้มให้มันเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับ ก็ บางท่านบอกว่าเมื่อวานเก็บกองเมกาไว้เยอะเลยดีใจด้วยนะฮะวันนี้กองเมกาหน้าหน้า เอ่อ น่าจะน่าจะเด้งนะครับบางท่านบอกว่าสงสารผมนะฮะพูดยังไงก็โดนด่านะครับอ่านะครับ นะครับ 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 อ่าเดี๋ยวสำรวจก่อนนะครับว่ามีอะไรที่ น่ากลัวไหมในคอมเมนต์นะฮะโอ้โหไม่มีไม่มีนะฮะไม่มีนะครับโอเคนะครับโอ้โหพูดแต่เรื่องนี้ทีไรนี่คือเหมือนจะหาเรื่องนะแต่ไม่พูดก็ไม่ได้ไงบางครั้งมันอารมณ์แบบ เฮ้ย คือมันก็เกี่ยวข้องกับตลาดใช่ป่ะพอไม่พูดมันก็ดูดูดูเอาอะไรเงี้ยฮะแต่บางเรื่องมันก็ต้องพูดจริงๆนะ คือเอาจริง เวลาเวลาน้องๆใครที่เขามาคุยกับผมเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ เอ่อผมก็จะบอกว่าให้ไปดูพระราชกรณียกิจคุณต้องไปศึกษานะครับแล้วคุณจะเข้าใจนะครับ คุณจะเข้าใจเหตุผลของผู้ใหญ่ นะครับคุณจะเข้าใจเหตุผลของผู้ใหญ่นะครับว่า เอ่อว่าอะไรเป็นอะไรนะครับคือแต่เราก็เข้าใจเหตุผลเด็กนะเอาจริงๆนะครับ ทุกคนก็รู้แต่ทำไมผู้ใหญ่เขาถึงบางคนเขาถึงเลือกที่จะอยู่เฉยๆเพราะ นั่นแหละนะฮะผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องเรากันต่อนะครับอ่าทีนี้ทีนี้ทีนี้เอาจบเรื่องไทยไปก่อนจบเรื่องการเมืองผมบอกนะหัวข้อแรกจบไปแล้วนะครับผมคิดว่ารัฐบาลก็คงเข้าไปคุมพื้นที่แหละแต่ว่าม็อบเขาก็ใช้วิธีไม่ปักหลักอ่ามันก็จะแสดงสัญลักษณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่า มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองเกิดขึ้นนะครับในปีหน้านะครับหุ้นก็จะขึ้นด้วยมันจะเป็นข่าวดีก็มารอดูพวกกลุ่มแบงก์กันดีกว่าวันนี้ว่ามันจะฟื้นจริงไหมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปเลี้ยงลูกก่อนนะฮะลูกก็เมื่อกี้ร้องหิวนมนะภรรยาก็ได้จับเขาไปให้กินนมละเดี๋ยวต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ